วันนี้ก็จะพามาทำให้ AI นะคะ พูดแทนเรานะ สมมติว่าเราอยากให้ AI เนี่ยพูดกับเราประมาณว่า เราอยากให้เขาอ่านให้ อ่านคำว่า การนำเสนอเทคโนโลยียุคใหม่นะ วิธีทำนะคะ ก่อนอื่นนะ ตอนแรกหน้าเราจะประมาณนี้ใช่ไหม ขอบขอบไอคอนข้างๆนะ ฟึบ ไอคอนข้างๆนะคะ จะประมาณนี้ จะประมาณนี้ปึ๊บ ให้เรานะคะเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ จนเจอคำว่า AI voice นะคะ เห็นไหม AI voice ตรงนี้นะ เสร็จแล้วกดนะคะปึ๊บ แล้วเราอยากให้เขาพูดว่าอะไร สมมุติว่าอันนี้เราอยากให้พูดว่าการนำเสนอนะ เราก็จะกรอกข้อความไปตรงนี้นะคะ การนำเสนอ การนำเสนออะไร การนำเสนอเทคโนโลยียุคใหม่ เราก็จะพิมพ์ลงไป วรรคเนี่ย AI มันก็จะพาเราวรรคด้วยนะ การนำเสนอเทคโนโลยียุคใหม่นะคะ จากนั้นเสียงเนี่ย หน้าตรงนี้นะ อันนี้แบบฟรีนะ จะเป็นเสียงของนิสา นิสานะคะ อันนี้สามารถเลือกภาษาได้ด้วย แต่ว่าของเราก็คือเราพิมพ์ภาษาไทยไปเนาะ เสร็จแล้วมากดคำว่าสร้างเสียง AI ปึ๊บ กดรอสักครู่เขา AI เนี่ยก็จะสร้างเสียงให้ คือเราจะพิมพ์ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการสร้างด้วยนะ เสร็จแล้วเสียงมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เสียงมันจะอยู่ตรงนี้ ไอ้สีฟ้าๆตัวเนี้ย เห็นใช่ไหม อ่ะ ลองเล่นดูนะ
การนำเสนอเทคโนโลยียุคใหม่
เห็นไหม เขาก็จะพูดให้เราเลย การนำเสนอเทคโนโลยียุคใหม่นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่มระดับเสียง ปึ๊บ เราสามารถเพิ่มได้นะ โดยการไปคลิกตัวนี้แหละ แล้วก็คลิกขวา คลิกขวานะ อ่ะ ลองฟังอีกรอบนะคะ
การนำเสนอเทคโนโลยียุคใหม่
โอเคไหม เรียบร้อย